กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง ywbyab Channel วันนี้จะมาแนะนำ 5 เกมที่น่าสนใจในมือถือ ที่เข้าสโตร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปี 2024 จะมีทั้งแนวแอคชั่น RPG แนวเก็บเลเวล MMO แนวแอคชั่นตะลุยด่าน แนวท้าทายความเร็ว และรวมถึงแนวแข่งวิบาก รวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปวิดีโอคลิปนี้ เชิญรับชมกันได้เลยครับ เกมที่ 1 Zenless zone zero สำหรับเกม Zenless zone zero เปิดให้บริการในไทยแล้ววันที่ 4 กรกฎาคมปี 2024 ที่ผ่านมา จากผู้พัฒนามิโฮโยะเป็นเกมแอคชั่น RPG สวมบทบาทที่มีแนวแฟนตาซีในเมือง ผู้เล่นจะรับบทเป็นฟ็อกซี่คือตัวละครหลักในเกมของเราก็คือไวส์หรือเบล ตัวละครที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นในโลกมิติทดแทนที่ชื่อว่าฮอลโล ซึ่งตอนที่เราจะเข้าไปสำรวจในโลกต่างมิติเนี่ย เราจะต้องมีการจัดตัวละครเข้าไปทั้งหมด 3 ตัวละคร ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องจัดตามความเหมาะสม และแน่นอนที่จะได้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงด้วยการสุ่มกาชาเท่านั้นนะ และอันนี้ก็ภายในโลกมิติทดแทนที่เราจะต้องเดินเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะครับจนทางจะเปิดมาให้เรื่อยๆ และพอเรากำจัดบอสได้เนี่ยเราก็จะสำเร็จภารกิจนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในเกมกันดีกว่าว่า movement ของตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงนะ เพราะจะต้องมีการสร้างคอมโบกันด้วย เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวสร้างคอมโบใส่ศัตรูนะ ยิ่งเราหลบการโจมตีของศัตรูได้เนี่ยเราก็จะยิ่งโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นด้วยนะศัตรูจะเกิดอาการช็อตนะ เดี๋ยวหลบการโจมตีของศัตรู ประมาณนี้ฮะ ศัตรูจะเกิดอาการช็อตแล้วเราก็จะโจมตีได้แรงขึ้น ระบบต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะ movement เขาอะคล่องแคล่วมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Zenless Zone Zero กับการแนะนำเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะ ใครที่เป็นสายเกมแนวแอคชั่นเนี่ยไม่น่าพลาดได้นะครับ และยังจะเป็นตัวละครจากค่ายมิโฮโยเนี่ย ผมบอกเลยว่ารับประกันความน่ารักแน่นอน เกมที่ 2 Draconia Saga Draconia Saga เนี่ยเปิดให้บริการในไทยนะครับวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2024 ที่ผ่านมา จากผู้พัฒนา Sugar Fun Game นะ ก็เกมนี้จะเป็นแนว MMO เก็บเลเวลนะ จะมีทั้งหมด 4 อาชีพ มี Wizard Archer Dancer แล้วก็ Lancer นะ ภายในเกมก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครหญิงตัวละครชายได้หมดเลย ต่อมาก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในเกม โดยระบบเกมเนี่ยก็จะเป็นการเดิน quest แบบ auto โดยที่เราจิ้มไปใน quest ภารกิจตรงมุมซ้ายบนเห็นไหม แต่เขาก็จะเดิน quest เองแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นระบบสุ่มกาชาชิ้นส่วนดราไคทางตัวเกมเนี่ยก็ได้อำนวยความสะดวกโดยการที่มีชิ้นส่วนที่แนะนำมาให้เราแล้วด้วยนะ และไอ้เจ้าดราไคเนี่ยก็จะเอาไว้เพิ่ม status ให้กับตัวละครของเราให้โจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะ ภายในตัวเกมเนี่ยมีระบบมากมายเลยจริงๆนะครับ ทั้งระบบพาหนะ ระบบ dungeon ล่ามังกร กิลด์ระบบสวน บอกได้เลยว่ามีอะไรให้ทำแบบไม่ขาดมือแน่นอน และนี่ก็เป็นระบบแฟชั่นภายในเกม ที่จะต้องมาหมุนในตู้แบบนี้ ต่อมาก็เป็นระบบสวนที่จะไว้ให้ปลูกผักได้ ตกปลาได้ สร้างบ้านได้ ทำฟาร์มได้ตรงนี้หมดเลยนะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการลง dungeon กับเพื่อนๆทั้ง 4 คนนะสำหรับการลง dungeon เพื่อสู้กับบอสและหาของ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Draconia Saga นะที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้ เป็นเกม MMO ที่น่าจะถูกใจหลายๆคนนะ เพราะมีหลายระบบมากจริงๆ แค่การแนะนำเบื้องต้นเนี่ยผมว่าอย่างน้อยไปด้วยซ้ำ เกมที่ 3 Cookie Run Tower of Adventure Cookie Run Tower of Adventure เปิดให้บริการวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2024 ที่ผ่านมา จากค่าย Dead Sister เป็นเกมแนวแอคชั่นตะลุยด่านสำหรับระบบเกมก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง โหมด raid โหมด dungeon แห่งการเติบโตวงกตแก้วหอคอย Raid Champion ที่ยังปิดล็อกอยู่ ในด้านของเนื้อเรื่องก็จะมีระบบลงคนเดียวกับลงกับเพื่อน 2 คน โหมด raid ลงกับเพื่อน 4 คนเพื่อหาของมาใส่ให้กับตัวละคร dungeon แห่งการเติบโตก็จะหา EXP เงินและหินเสริมพลัง ต่อมาเป็นโหมดกาชาสำหรับระบบกาชาเนี่ยก็จะมีทั้งสุ่มตัวละครและการ์ดตัวละคร ซึ่งการ์ดตัวละครเนี่ยก็จะเอาไว้เสริมสร้าง status ให้กับตัวละครของเราด้วยนะ พูดแล้วก็สุ่มซะหน่อย ก็มี cutscene ให้เราดูด้วยนะว่าเรามีโอกาสได้ตัวละครระดับ S หรือเปล่า นี่ถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้ผมอาจจะได้ระดับ S หรือเปล่านะ cutscene จะต่างกันนะ ถ้าได้ระดับ S กับไม่ได้ เพียงคุกกี้รสครีมโซดาแน่ๆเงาอย่างนี้ ผมเคยมีแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอามาอัปเกรด นี่ถ้าได้ตัวซ้ำนี่เราสามารถมาอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับระบบกาชาปอง ต่อไปไปดูทางด้านการผจญภัยกันดีกว่า อันนี้ผมเข้ามาในโหมดผจญภัยโหมดเนื้อเรื่องนะ สามารถนำตัวละครมาได้ทั้งหมด 3 ตัวละครนะ ดูจากด้านมุมขวาบนได้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวละครดู แต่ละตัวก็สามารถใช้ ulti ของแต่ละตัวได้ด้วยนะ นี่แบบตัวนี้ครีมโซดาที่ได้มาเมื่อกี้ นี่เท่ไหมล่ะ ซึ่งโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะต้องเก็บเงินและเก็บตัวหมีตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ให้ครบนะ เพราะมันเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำให้จบใน dungeon นี้ ผมลืมบอกไปเลยเกมนี้ไม่มีระบบ auto นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Cookie Run Tower of Adventure สำหรับปัจจุบันเกมนี้เนี่ยได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะ ใครที่เครื่องยังว่างเนี่ยผมแนะนำให้โหลดติดเครื่องไว้เลยนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เกมที่ 4 Disney Speedstorm จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการใน Steam มานานแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการในมือถือในวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2024 ที่ผ่านมา ทางด้านตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแนวแข่งรถที่จะขนทัพตัวละครจากดิสนีย์เนี่ยมาแบบจัดเต็มนะ มีทั้งมิกกี้เมาส์ มีซัลลี่ มีมู่หลาน มีเมาคลี แจ็คสเปโร่ โดนัลด์ดัก เฮอร์คิวลิส บัสไลเยียร์ เยอะแยะไปหมดมากองไว้ในเกมนี้หมดเลย cutscene เนี่ยสวยจริงๆนะ เหมาะกับเป็นเกมดิสนีย์มากๆ ซึ่งในตัวเกมก็จะเป็นภาพประมาณนี้จริงๆนะฮะ มาในระบบเกมกันบ้างดีกว่าฮะ ก็หลักๆจะมีทั้งหมด 3 โหมดนะ อันนี้จะเป็นโหมดของ Season Tour ที่จะต้องทำภารกิจให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ จนปลดล็อกตรงพวกนี้ไป ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งละ อันนี้ก็จะเป็นโหมดอีเวนต์ สำหรับโหมดอีเวนต์เนี่ยก็จะเอาไว้ปลดล็อกตัวละครต่างๆตามอีเวนต์นั้นๆนะ แล้วก็เป็นโหมด multiplayer โหมด multiplayer ก็เหมือนโหมดจัดอันดับ เหมือนโหมดลง ranking เหมือนเกม MOBA ครับประมาณนี้ เรามาดูบรรยากาศภายในเกมกันดีกว่านะ ในเรื่องของด้านการบังคับนะ สามารถที่จะปรับแต่งตามสภาพนิ้วเราได้เลยนะ แต่นี่ผมถนัดแบบที่ตัวเกมทิ้งมาให้ไว้อยู่แล้ว บรรยากาศภายในเกมก็จะประมาณนี้ มีเก็บของเพื่อแกล้งกันได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวความเร่งให้เราเหยียบเพื่อ drift นะ ยิ่งถ้าเรา drift เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จเกจเพื่อที่จะกดเทอร์โบให้กับรถของเราเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับเราได้นะแบบนี้ นี่ นี่ ถ้าเราขึ้นไอตัวกระดกเมื่อกี้แล้วเรากดกระโดดนะรถเราจะตีลังกาด้วยนะ ถ้าตีลังกาเนี่ยตอนที่ลงอ่ะเขาก็จะเป็นเทอร์โบพุ่งเข้าไปด้วยนะ ปกติถ้าลงธรรมดาเนี่ยมันจะเสียความเร็วระยะเล็กๆนะ นี่ เห็นไหมครับเกจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะตอนที่เรา drift เมื่อกี้ เมื่อเกจเต็มแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะพุ่งเทอร์โบได้นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม Disney Speedstorm ใครที่เป็นสายความเร็วเนี่ยผมแนะนำเลยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ไปที่เกมสุดท้ายกันเลยดีกว่าเกมที่ 5 Egg Party เกมนี้เปิดให้บริการในวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2024 จากค่าย NetEase นะเป็นเกมมือถือแนวแข่งวิบากกับไอ้เจ้าไข่กลมเนี่ยกับคนทั่วโลกด้วยนะกราฟิกเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเคลื่อนไหวตามนิ้วได้ดีมากเลยนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานปาร์ตี้ที่จะเอาไว้ใช้กระชากมิตรกับคนอื่นก่อนที่จะเริ่มเกมนะ เกมมันจะกวนๆนะมันจะแบบกลิ้งไปกลิ้งมาไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ย มาในด้านของระบบเกมโหเยอะมากๆหลักๆที่จะเล่นเนี่ยก็จะเป็นปาร์ตี้ผ่อนคลายปาร์ตี้ rank นะแล้วก็จะมีระบบที่สร้างด่านเองเพื่อให้คนเข้ามาเล่นกับเราได้ด้วย ปาร์ตี้ผ่อนคลายเนี่ยก็จะมีแบบเดี่ยวแบบคู่หรือแบบทีมที่เราจัดแล้วก็ปาร์ตี้ rank ก็เช่นกันนะ อันนี้ผมลองเล่นแบบปาร์ตี้ผ่อนคลายนะเล่นคนเดียว นี่ cutscene นี่ถ้าใครมีแฟชั่นสวยๆเนี่ยก็จะได้ขึ้นแท่น 1-3 คนด้วยนะ มากับด่านแรกเลย อ๋อเป็นด่านเกี่ยวกับความเร็ว ผมค่อนข้างถนัดเลยนี่โยนก่อนเลยคนแรก <laughs> นี่ เราก็จะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางในด่านแรกจริงๆแต่ละด่านนี่เขาก็จะ random ด้วยนะแต่ด่านนี้จะเป็นด่านเกี่ยวกับความเร็วนี่ก็จะเก็บ item พวกรองเท้าแบบนี้ เพื่อพุ่งไปเป็นที่หนึ่งแบบนี้ เอ้ยเกือบ เอ้ยเกือบร่วง เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยรนโอ้ย นี่พุ่งเข้าที่หนึ่ง นี่ก็จะผ่านด่านแรกแล้วก็จะถูกคัดออกนี่เหลืออยู่24คน ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดู ตามธรรมเนียม นี่ อุ๊ยไม่ร่วง <laughs> นี่ด่านก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อ๋อเมื่อกี้ไอเทมแบบกระโดด
Eggy! Eggy!
อุ๊ย
Eggy!
อุ๊ยจะเข้าทันไหมเนี่ย อุ๊ยเกือบเข้าไม่ทัน นี่แล้วก็จะโดนดีดออกเหลือ16คนละ ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม ตามธรรมเนียม นี่ <laughs> ไปไปโอ้ไปผิดทางเอ้าไปผิดทาง <laughs> ไปผิดทาง อ๋อขึ้นนี่โอ้มีไอเทมด้วยไข่ตัวดำๆอย่างนั้นนะ โอ้ด่านนี้ดูไม่น่าจะมีอะไรมากนะน่าจะแค่พุ่งขึ้นข้างบนหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยมองไม่เห็น
Let's go, let's go!
แหมไม่ได้แง้มหรอก
Check out my antenna!
อ้าว เรียบร้อย เหลือ8คนสุดท้าย ด่านนี้คือทำอะไร อ๋อในเกมก็จะมีระบบแบบนี้ด้วยนะ แบบมี skill ultimate ยืนเฉยๆ เอ๊ะทำไมคนนี้ยืนเฉยๆ เอาลงไปลงไป ลงไป อุ้ยอุ้ยลงไปนี่แน่ อุ้ยอย่าตามมานี่ <laughs> อุ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาเอา <laughs> เอาล่วงเลย นี่โดนแน่โดนแน่โดนแน่เอ้าล่วงโดนแน่โดนแน่ไอ้ดึงดึง ดึง ดึง <laughs> ดึง ดึงอย่าตามมาอย่าตามมาอุ้ยดึงดึง เรียบร้อยเลยเป็นแชมป์เลย ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมสุดท้ายเกม Egg Party ก็จะเป็นแนวแบบป่วนๆเนาะ โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับทุกเกมที่แนะนำไปนะฮะผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้ description ข้างล่างนี้นะฮะสามารถตามดาวน์โหลดกันได้เลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครั้งหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำเกมอะไรอีกรอติดตามได้เลยครับ